สวัสดีครับ ช่วงนี้ลุงติดซีรีส์เกาหลีหนักมาก เลยอินไปกับทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ หรืออุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์ นี่ลุงได้สิ่งนี้มาส่งตรงมาจากเกาหลี นั่นก็คือน้ำยาเคลือบสีรถ และน้ำยาเคลือบกระจกของ Saealnam มาพิสูจน์กันว่าดีจริงไหม พระเอกของเราวันนี้ก็คือ Mercedes-Benz ซี หนึ่งสองสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดรถก่อนและทดลองใช้ผลิตภัณฑ์กัน เพื่อให้ได้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะครับ ก่อนการทดลองเราจะแบ่งรถออกเป็นสองส่วนนะครับ ฝั่งด้านนี้เราจะทาน้ำยาเคลือบ และฝั่งด้านนี้จะเป็นแบบปกติครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อย่างแรกที่ลุงจะมาแนะนำให้รู้จักและทดลองใช้งานให้ดู นั่นก็คือ Katiba Gloss Booster ซึ่งเป็นสเปรย์ booster เพิ่มความเงางามให้กับสีรถ ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร เห็นเล็กๆแบบนี้สามารถใช้งานได้นานถึง สอง ปีทีเดียว วิธีการใช้งานง่ายถึงง่ายมาก มีอุปกรณ์แค่ผ้าสะอาดชิ้นเดียวเท่านั้นเองครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดรถเสร็จนะครับ ก็เอาสเปรย์เนี่ย พ่นสักสองครั้งนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ด เคลือบเข้าไปนะครับ เช็ดที่ทั่วนะครับ เพื่อให้น้ำยามันซึมเข้ากับตัว ผิวของสีรถนะครับ จากนั้นนะครับให้กลับผ้าอีกด้านหนึ่งเช็ดทำความสะอาด ความรู้สึกเนี่ยมันจะแตกต่างกันเลยครับ ครั้งแรกเนี่ยเวลาที่เราสเปรย์ตอนแรกเนี่ยจะรู้สึกมันฝืดนิดๆนะครับ แต่พอเรากลับผ้าเช็ดแล้วเนี่ย รู้สึกเลยว่ามันลื่นขึ้นนะครับ จากนั้นทิ้งไว้แค่สิบนาที เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกหรือว่าโครเมียมก็ใช้ได้นะครับ มันวาวขึ้นเลยครับ ผ่านไปแล้ว สิบ นาทีนะครับ ลองสังเกตความแตกต่าง ลุงไม่แน่ใจว่าในกล้องมันจะเห็นได้ชัดขนาดไหนนะครับ แต่ฝั่งทางด้านซ้ายมือตรงนี้ครับ จะมันวาวนะครับ ยิ่งขึ้น ส่วนฝั่งทางด้านขวามือดำก็จริงครับ แต่เป็นดำด้านไม่ได้มีความมันวาว สิ่งหนึ่งที่ลุงชอบกับน้ำยา Katiba Gloss Booster นั่นก็คือในเรื่องของกลิ่นครับ โดยส่วนตัวลุงเป็นคนแพ้กลิ่นหอมหรือแพ้น้ำหอมนะครับ แต่ว่าตัวน้ำยาตัวนี้หอมก็จริง แต่ไม่คันจมูกครับ คุณสมบัติเด่นๆของน้ำยาเคลือบสีรถตัวนี้ก็คือทำให้รถเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นครับ มีความเรียบรื่น มันวาว โดยรวมนะครับ เพิ่มความเงางามให้กับตัวรถ ให้รถคุณเนี่ยเหมือนกับรถป้ายแดงอยู่เสมอ มันสามารถใช้ได้แม้กระทั่งรถเก่าแล้วก็รถใหม่นะครับ นอกจากช่วยในด้านของความเงางามของตัวรถ มันยังช่วยป้องกันความร้อนและป้องกันรังสี ยู วี ทำลายสีของตัวรถด้วยครับ และสิ่งที่สังเกตเห็นได้อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของฝุ่นเกาะครับ มันเกาะน้อยลงทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น ในด้านการใช้งานก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ เพราะว่าเคลือบครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้หนึ่งเดือนครับ ดูด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวลุงทดลองให้ดู เฮ้ย ไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวลองดูครับ กล่องก็ได้ เห็นไหม ไม่ไปไหนเลยครับ มาลองอีกตัวหนึ่งกันครับ และผลิตภัณฑ์ตัวนี้บอกเลยว่าลุงชอบมากๆ นั่นก็คือ Katiba Glass Coating ครับ เป็นน้ำยาเคลือบกระจกนะครับ ป้องกันฝุ่นและคราบน้ำเกาะบนผิวกระจก ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้น เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับ จะลื่นลื่นเดี๋ยวเอาวางตรงนี้แล้วกันครับ จะมีการ์ดนะครับ เป็นภาษาเกาหลี น่าจะเป็นคำอธิบาย ผ้าเช็ดสองผืนครับ โฟมสำหรับเช็ดกระจกและน้ำยาขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร เห็นขวดเล็กแบบนี้แต่อายุการใช้งานเนี่ยมากกว่า สอง ปีนะครับ เพราะปกติเราเคลือบครั้งหนึ่งมันจะอยู่ได้ หก เดือนครับ ซึ่ง Katiba Glass Coating เนี่ยลุงเคยใช้มาก่อนนะครับ ก่อนหน้านั้นลุงได้เป็นของฝากมาจากเกาหลี ใช้แล้วชอบมากๆ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆ คุณผู้หญิงก็ทำได้ ก่อนอื่นเอาตัวผ้ามาประกอบกับชุดฟองน้ำครับ ด้วยวิธีการห่อเข้าไป และตรงบริเวณด้านข้างเขาจะมีร่องครับ ให้เอาตัวผ้าหนีบเข้าไปในชุดฟองน้ำ ลุงจะใช้การ์ดช่วยดันเข้าไปครับ ให้ผ้ามันยึดแน่นกับชุดฟองน้ำ ทำทั้งสองด้านนะครับ ให้เป็นลักษณะนี้ครับ หยดน้ำยาเพียงเล็กน้อยแค่ สองถึงสาม หยด ถูฟองน้ำบนกระจกให้ทั่วทั้งแนวตั้งและแนวนอนครับ ลากไปในแนวเดียวกันครับ แนวนอนแล้ว เดี๋ยวแนวตั้งนะครับ ตัวน้ำยาจะมีกลิ่นฉุนนิดนึงนะครับแต่ไม่ฉุนมากนะ ลักษณะการทำงานก็คือจะเป็นแว็กซ์นะครับไปเคลือบผิวกระจกอีกครั้งหนึ่งแต่ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับผิวกระจกของเราด้วยนะครับในกรณีรถเก่าถ้าเป็นรอยมากๆเนี่ยมันอาจจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะ ในส่วนของไฟหน้าที่เป็นกระจกก็สามารถเคลือบได้ครับวิธีการเหมือนกันเลย จากนั้นทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที ครบ ห้า นาทีแล้วเอาผ้ามาเช็ดทำความสะอาดครับ จะรู้สึกเลยว่ากระจกลื่นขึ้นนะ สำหรับน้ำยาเคลือบกระจกโดยปกติลุงจะเคลือบอยู่ห้าสิ่งครับอย่างแรกก็คือไฟหน้าอย่างที่สองก็คือกระจกหน้าอย่างที่สามก็คือกระจกมองข้างอย่างที่สี่ก็คือกระจกประตูครับและอย่างที่ห้าก็คือกระจกหลังครับ ตัวผลิตภัณฑ์ก็เอาใจใส่เกี่ยวกับด้านความปลอดภัยนะครับเพราะว่าตัวฝาเนี่ยคุณจะต้องกดก่อนและถึงบิดออกได้ฉะนั้นมันป้องกันไม่ให้เด็กเอาไปเปิดเล่นได้ครับสำหรับน้ำยาเคลือบกระจกแบบนี้สำหรับใช้ภายนอกนะครับอย่าเอาไปใช้เช็ดภายในรถเพราะอย่าลืมว่ามันมีฟิล์มกรองแสงอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ครับสำหรับฟิล์มกรองแสงที่ไม่มีคุณภาพนะสำหรับ Katiba Glass Coating เวลาที่เราเคลือบไปแล้วเนี่ยอาจจะมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ยากนะครับเดี๋ยวจะทดสอบโดยวิธีการเอาน้ำราดให้ดูว่าผลมันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวจะลอกฟิล์มออกและทดลองให้ดูนะครับ ว่ามันจะเห็นความแตกต่างไหม มาลองให้เห็นกันจะๆครับ สังเกตที่ฝากระโปรงหน้านะครับลุงเอาน้ำราดลงไปจะเห็นได้ว่าทางฝั่งขวามือของตัวรถเนี่ย น้ำเนี่ยจะเคลื่อนที่ลงไปได้เร็วกว่าทางด้านซ้ายมือนะครับแสดงว่ามันมีตัวเคลือบหรือว่ามีการ coating อยู่นะ ที่กระจกก็เหมือนกันครับลองสังเกตดูครับ จะสังเกตได้ว่าฝั่งที่เราเคลือบน้ำยาครับจะจับตัวกันเป็นหยดน้ำแล้วค่อยๆไหลลงครับส่วนฝั่งที่ไม่ได้เคลือบเนี่ย หยดน้ำจะเกาะอยู่กับบนผิวกระจกมากกว่านะ เดี๋ยวเรามาดูเวลาที่เรานั่งอยู่ภายในห้องโดยสารบ้างนะครับ เนื่องจากว่ารถลุงเป็นรถเก่านะครับ ภาพก่อนและหลังอาจจะไม่ชัด เดี๋ยวลองไปดูภาพวิดีโอกับรถใหม่ละกัน คุณสมบัติของ Katiba Glass Coating คือน้ำยาเคลือบแก้วหรือว่าเคลือบกระจกให้มีความเงางาม ป้องกันคราบหรือว่ารอยนะครับของน้ำที่มาเกาะบนผิวกระจก ทำให้มันเรียบลื่นมันวาว และที่สำคัญก็คือในเรื่องของความปลอดภัยครับ เพราะเวลาที่ฝนตกนะครับ มันจะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้น เพราะเวลารถวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยหยดน้ำนะครับหรือว่าน้ำเนี่ยมันจะถูกพาไปด้านหลังทำให้เวลาที่เราขับขี่เนี่ยทัศนวิสัยโดยรวมดีขึ้น และที่สำคัญครับ ฟิล์มที่เคลือบบนกระจกเนี่ยมีความทนทานมาก อย่างวันนี้ครับลุงเคลือบไว้แล้วเนี่ยอีก หก เดือนค่อยมาเคลือบอีกทีนึง ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับ และแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ที่มีขายอยู่ทั่วไป เพราะมันคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่าครับ และถ้าพูดถึงแบรนด์ Saealnam ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถชื่อดังจากประเทศเกาหลี ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในด้านความคุ้มค่า คุ้มราคา ความทนทานของผลิตภัณฑ์ครับ สามารถใช้งานได้นาน มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกหลากหลาย ข้อดี หนึ่ง ใช้งานง่าย คุณผู้หญิงก็ทำได้ ตัวรถมีความเงางามครับ สอง ไม่ทำลายสีรถและชิ้นส่วนของตัวรถ เช่น คิ้ว ขอบกระจก หรือว่าขอบยาง แถมยังช่วยถนอมนะครับ หรือว่าบำรุงรักษาให้มันดียิ่งขึ้นด้วยครับ สาม ตัวน้ำยาเคลือบมีคุณภาพใช้งานได้นาน อย่างตัวเคลือบสีรถครับ ทุกหนึ่งเดือนใช้หนึ่งครั้ง แต่ถ้าเป็นตัวเคลือบกระจกทุกหกเดือนใช้หนึ่งครั้งครับ สี่ ใช้ได้กับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ รถเก่าก็ใช้ได้ครับ แถมดีขึ้นด้วย ห้า มีคุณภาพใช้งานได้จริง อย่างน้ำยาตัวเคลือบสีรถนะครับ ใช้แล้วเนี่ยฝุ่นไม่เกาะ หยดน้ำไม่เกาะนะครับ ทำความสะอาดง่าย สำหรับน้ำยาเคลือบกระจกเนี่ยใช้งานได้จริง หยดน้ำไม่เกาะ ฝุ่นไม่เกาะ และเวลาขับนะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้นด้วย ข้อเสีย หนึ่ง หาซื้อยากครับ สอง ราคาขายแบบที่เป็นของหิ้วไม่แน่นอน บางครั้งก็ถูก บางครั้งก็แพงครับ สาม ในบ้านเรายังไม่มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการครับ แต่ปัญหาเหล่านี้กำลังจะหมดไป เพราะจะเข้ามาทำการตลาดในบ้านเราเร็วๆนี้ สี่ ผลิตภัณฑ์สามารถฟื้นฟูสภาพรถได้จริงครับ แต่มันขึ้นอยู่กับสภาพสีและสภาพของกระจกด้วย ถ้าเกิดมีความเสียหายนะครับ หรือมีร่องรอยมากๆเนี่ย มันช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ กับผลิตภัณฑ์ของ Saealnam ลุงไม่มีข้อกังขาในเรื่องของคุณภาพครับ เพราะเคยได้ทดลองใช้หรือว่าใช้งานเองมาก่อนแล้ว เมื่อก่อนต้องรอคนซื้อฝากหรือว่าฝากซื้อ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับ สามารถสั่งซื้อเองได้เลย สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Saealnam ติ๊กต็อก ตามนี้ครับ ถ้าเปิดขายแล้วลองหามาใช้ดู รับรองว่าคุณจะติดใจ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ